ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผ่านไปแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาอย่างไม่เป็นทางการสำหรับผลการเลือกสว
นะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
นะฮะอย่างที่เขาแซวกันเขาบอกโรงเรียนน้ำเงิน
โรงเรียนไหนไม่รู้อาจารย์
มีรุ่นพี่ที่เคารพอยู่ท่านหนึ่งนะฮะผมว่าพี่เสกก็รู้จักอยู่ MPE เนี่ยกับเราเนี่ยแหละ
ครับ
นะฮะโพสต์ตั้งแต่เช้าเลยแกบอกกีฬาสีจบแล้ว
เออ เออ
สีน้ำเงินชนะเลิศส่วนสีแดงสีส้มสีฟ้าแพ้รูด
อืม อืม
สีเขียวแทบไม่ได้เข้าชิง ส่วนอีกสีเตรียมร้องกรรมการขอ VOR เช็คล้ำหน้า
เออ
ล้มกระดานเนี่ยก็จะเป็นมูฟทางการเมืองต่อไป
แต่ว่าเราได้เห็น
ถูกใจมากเลยผมเปิดเจอเมื่อเช้าผมแบบเนี่ยเดี๋ยวแคปเก็บไว้
เราได้เห็นหน้าค่าตากันไปแล้ว200คนอาจารย์โอ้โหหลายคนแบบแม่บางคนก็ไม่น่าเชื่อเข้าได้แต่ก็เข้ามาได้
ครับ นะ ก็เข้ามาได้บางคนนี่คิดว่าประธานสภาแน่นอน
เออ หลุดเฉย
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์หลุด
แต่ที่น่าสนใจคือ คนโฟกัสไปที่บุรีรัมย์อาจารย์
โอ้โหบอกได้ทั้งจังหวัดเลย
14 คน
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าสีน้ำเงิน
อาจารย์ สวมากกว่าสสไหมบุรีรัมย์
เป็นไปได้14ใช่ นะ
อาจารย์ดูหน่อยที่200สวดูแล้วอิสระหรือไม่อิสระดูแล้วอ่ะ
โอ้โหก็ ไม่ฮะ คือมันไม่ตั้งแต่กระบวนการการดีไซน์ของมันอยู่แล้วไง
อืม ครับ
คือผมคิดว่าคนดีไซน์อาจจะมองโลกในแง่ดีไปนิดนึงคือมองประชาชนในแง่ร้ายแต่มองไอ้กระบวนการของตัวเองในแง่ดีอะ
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานผมจำได้ตอนมีข้อเสนอออกมามันก็มีงานวิจัย
อืม อืม
ออกมาบอกว่าระบบนี้แหละมันจะเป็นระบบที่ยิ่งล็อกยิ่ง
อืม
พูดตรงๆใช้เงินใช้ทองกันเนี่ยได้มากยิ่งกว่าและอาจจะไม่ตอบต่อเจตนารมณ์
อืม ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ผิดอยู่แล้ว
อืม
<coughs> ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแต่บอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสว
อืม อืม
คือจะเลี่ยง
ครับ
<coughs> ไม่อยากให้มันเป็นประชาธิปไตยสุดโต่งขนาดนั้นเพราะเกรงไงคำว่าสภาผัวเมียเงี้ย
อืม อืม
ก็คิดดีไซน์วิธีนี้ออกมา
อืม
นี่ไงเจอเขาเรียกว่าพลังหัว
ครับแต่
ระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ทั้งหมดนะ
อืม
บางส่วนเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับกันในสังคมเห็นหน้าค่าตาได้ยินชื่อผมพูดตรงคนก็อยากโหวตให้อ่ะ
อืม อ่าใช่ อืม
อันนี้ก็มีโอกาสที่เราเห็นบุคคลในลักษณะแบบนั้นเนี่ยเยอะ
ครับ
แต่เท่าที่ดูผ่านตามันค้านสายตาเรา
อืม
ว่าแบบส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้จักเลย
เออ
แม้กระทั่งในบางอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ย
อืม
เราน่าจะรู้จักมักคุ้นคนใน
วงการ
วงการนี้โดยเราก็เห็นคนชื่อเด่นๆดังๆใช่ไหมฮะมีศักยภาพสูงเอาอย่างนี้ละกัน
อืม ครับ อืม
เข้าไปอยู่ในวงการนั้นแต่เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแต่ก็ไม่ได้
ครับ
นะฮะแต่บางท่านเนี่ยโอ้โหผมดีใจมากอย่างท่านอาจารย์แลเนี่ย
อืม อา
โอ้โหผมแบบ คนนี้ต้องเข้าไป
ครับ
คนนี้ต้องเข้าไปทำเรื่องแรงงานทำเรื่องค่าแรงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
ท่านทำมาตลอดชีวิตแล้วผมมีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะไปผลักดันสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ
ในเชิงการให้คำแนะนำในระดับนโยบาย
อืม คือถ้ามอง
หลายท่านนี่เคารพน่าเคารพนับถือมาก
ในมุมคนร่างเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะที่ผ่านมาการเมืองไทยโดยเฉพาะสวเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากเครือญาติกันมาจากหน้าเดิมๆบ้างหรือเปล่าก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้เพื่อให้ทุกแบบ ทุกอาชีพมันได้รับการแก้ไข
คือบางทีผมก็แปลกใจนะว่าพอเป็นเครือญาติแล้วมันผิดตรงไหนอันนี้ผมถามนิดนึงอันนี้ด้วยความเคารพนะ
อืม
เราเห็นตระกูลการเมืองในโลกเนี่ยในที่ต่างๆในโลกก็เป็นเยอะแยะเราเห็นตระกูลเคนเนดีตระกูลนั้นตระกูลนี้
เออ ครับ
ประเด็นมันอยู่นี้พิเศษ ก็คือแม้คุณจะมาเป็น family ก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามันยึดโยงกับประชาชน
อืม อืม ครับ
ประชาชนมีสิทธิ์เอาแล้วก็ไม่เอาด้วย
อืมอืม
ถามว่าถ้าครั้งแรกเข้ามาใช้เงินแต่ไม่ทำงานครั้งที่สองอาจจะใช้อิทธิพลเข้ามาไม่ทำงานมันมีวันปิ๋ว
อืม อืม ครับ อืม
พิเศษมันมีวันหลุดออกไปได้
ครับ
และเท่าที่เราเคยเห็นคนประเภทนี้หลุดไปแล้วไม่เคยกลับมานะ
เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราชอบตัดตอนอะ
อืม
เราชอบตัดตอนกระบวนการ
อืม
ใช่ไหมทางการเมืองซึ่งต้องยอมรับว่า ของเราเนี่ยมันติดปัญหาบางอย่างเพราะเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันส่งผลให้ระบบการเมืองของเราที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ อืม
พูดตรงๆมันออกประชาธิปไตยเนี่ยมันออกแบบจากการต่อสู้
ครับ
ใช่ไหมของ คนชั้นกลาง
อืม
ของพ่อค้าและต่อมาก็เป็นของแรงงาน
ครับ อืม
ที่ต่อสู้กับอำนาจ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความเท่าเทียม
อืม
กันมากขึ้นในเชิงโอกาส
อืม
ถูกไหมฮะมันเลยไปต่อได้แต่ประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์เนี่ย
อืม
มันไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนเลย
อืม
คือมันอยู่กับเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ในการพัฒนาของแต่ละประเทศว่ากลุ่มไหนอำนาจเยอะกลุ่มไหนอำนาจน้อยกลุ่มไหนต่อรองได้มากกลุ่มไหนต่อรองได้น้อย
ครับ
เราก็ต้องปล่อยให้กระบวนการมันทำงาน
อืม
มันถึงจะกลับมาได้
อืม
ใช่ไหมอาจารย์เนกเหล่าธรรมทัศน์อาจารย์ผมเนี่ยแกบอกว่า
อืมอืมอืม
มันเหมือนนาฬิกา
ครับ
ของโลกตะวันตกมันเดินหน้าเราไปประมาณ200กว่าปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ของเขามันอาจจะมีพัฒนาการบางอย่างที่อาจจะไปรวดเร็วกว่าเรา
ครับ
นะครับแต่มันมีสิ่งที่เราเรียกว่าภาวะวิสัยของ
อืม
ปัญหาของแต่ละยุคสมัยที่มันยังคงกัดเซาะกัดกร่อนอยู่
อืม
อย่างเช่นในโลกตะวันตกมันเป็นปัญหาเรื่องขวาเหวี่ยงขวาเหวี่ยงซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับอา อืม
ส่วนของเราเนี่ยต้องใช้เวลา
อืม
เพราะว่าเราเดินช้ากว่าคนอื่นเขาแต่แกไม่ได้บอกว่าเดินช้าหมายถึงเราต้มเตี้ยมไปนะ
ครับ อืมอืม
อะไรที่มันปรับได้ก็ปรับให้มันทำงานตามกระบวนการ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะของมันแล้วเราต้องเรียนรู้ไปกับมันด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย อันเนี้ยมันเดินถอยหลังอะ
อืม
<laughs> อันนี้แต่อย่างน้อยมันทำให้เราเห็นไงฮะ
ครับ
ว่าไอ้ที่คุณกลัวระบอบประชาธิปไตยแบบเขาเรียกว่าอะไร สภาผัวเมีย
อืมอืม
ยังดีกว่าสภาลูกหลานในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เออ เออ
มันก็ต้องให้ประชาชนตัดสินใจอยู่ดีแต่พอคุณไปตัดประชาชนให้ตัดสินใจเนี่ยไอ้ความชอบธรรมมันหมด
เออ อืม
แล้วถึงเวลาเนี่ยผมคิดว่าสภาชุดใหม่เนี่ยนะใน200 คนชุดเนี้ย
อืม
ผมว่าจะเป็นง่อยกว่าชุดที่แล้วอีก
อืม <chuckles> ยังไม่ได้ทำงานเลยอาจารย์มีคนแบบเอ้ยให้เขาทำงานก่อนไหม
ก็ลองดูจะได้ทำหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่ทราบเลยเนี่ยจากเปิดห้อง20โรงแรมห้อง20ห้อง20โรงแรมอะไรพวกนี้
<laughs> นี่กกต.สั่งตรวจสอบแล้ว
มีปัญหาแน่นอนเขากำลังตรวจสอบอยู่
อืม
ใช่ไหมฮะผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้กระบวนการในการประกาศมาล่าช้าประกาศก่อนสอยที่หลัง
อืม อืม
แต่ผมเชื่อว่ามันชัดเจนอย่างนี้นะพี่เสกเขาคงไม่กล้าประกาศหรอก
อืม
เพราะถ้าประกาศแล้วมาสอยที่หลังนั้นมันเสียมันมีปัญหาเยอะเพราะกลายเป็นว่าเอาไปนั่ง
อืม อืม อืม
สมมตินะประกาศปั๊บก็ให้รับตำแหน่ง
อืม
แล้วไปสอยเอาที่หลัง
ครับ
เฮ้ยถ้ามันหายไปเยอะล่ะ
อืม
มันจะไปเลือกตั้งซ่อมกันอีกเหรอ
เออใช่
แล้วระบบเนี่ยเลือกตั้งซ่อมปวดหัวมากนะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีงานที่มันค้างอยู่
อืม
เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยว่าจะเดินหน้าต่อกันไปยังไงเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างอยู่ในสภาวะที่ลุงตุงนางอยู่
อืม แต่เหมือนกับว่า200คนแล้วเขายังมีสำรองอีก100คนนะอาจารย์แต่ละกรมอาชีพ
ยังมีสำรองอยู่ก็เลื่อนไปก็ขยับขึ้นมา
อืม
อ่ะก็ลองดูพี่เสก
อืม
แต่ดูคิดไปคิดมาก็อาจจะรอดก็ได้นะ
<chuckles> เอานะภาวนา <chuckles> ภาวนาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
นะฮะ นะแต่ก็อยากให้ท่าน200ท่านเนี่ยนะครับที่เข้าไปเนี่ยลองไปนั่งช่วยกันคิดอะว่าในฐานะที่ท่านเป็นสวเองเนี่ยไอ้ระบบที่ท่านเข้าไปมีส่วนร่วมและเข้ามาเนี่ยสำหรับท่านเองถือว่า
ครับ อืม ครับ
ท่านอาจจะได้บางท่านอาจจะได้ประโยชน์แต่ในอีกด้านหนึ่งท่านควรจะคิดว่าระบบเนี้ย
อืมอืม อืม อืม
มันส่งเสริมประชาธิปไตยและมันเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนได้จริงหรือเปล่าอยากให้ช่วยกันตั้งคำถามคิดเรื่องพวกนี้
ครับ
ดีๆนะครับแล้วก็ไม่ทำตามข้อผิดพลาดต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อสัก
อืม
5 ปีก่อน
ครับ
นะครับที่มันผมคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันฉุดรั้ง
อืม
ประเทศไว้พอสมควรเช่นเดียวกัน
อืมแต่ว่า200สวแล้วเนี่ยผมก็แอบยิ้มในใจว่าเราได้เห็นหน้าค่าตาว่าที่ประธานวุฒิคนใหม่แล้วมั้งอาจารย์
เห็นแล้วเหรอ จริงเหรอ
<chuckles> ไม่รู้อันนี้ผมเดาเอาดูจากรายชื่อเพราะว่าเท่าที่สัมผัสเท่าที่เห็นเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งฉายแววมา
นะ ฮะฮะ อ่าฮะ
บิ๊กเกรียง
อ่า
พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์
โอ
อดีตแม่ทัพภาค
ก็
4
อันนี้ก็สีอย่างที่พี่เมื่อสักครู่นี้ว่าเหมือนกัน
<chuckles> ที่เราคุยกันเป็นเพื่อนรัก
อ๋อ
คุณอนุทินด้วยเรียนวปอด้วยกันอ่ะเดี๋ยวรอดู
ครับผม นะ
ถ้ารับรองเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีการโหวตเดี๋ยวถึงเวลานั้นก็ค่อยดูนายกนิดนึงแล้วกันอาจารย์วันนี้ไปน่านโอ้โหกิจกรรมภารกิจเยอะเดี๋ยวเสร็จจากน่านจะต่อไปครม.สัญจรอีก
ครับ นะเยอะเลย นะฮะ
วันนี้ไปดูเรื่องยาเสพติดแก้ปัญหายาเสพติด
ก็เห็น นะ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพวันนี้กลับแล้วฮะแล้วก็จะไปอีสานต่อ
อ่า ครับ อืม
ในวันพรุ่งนี้
ครับ
แปลกดีว่าทำไมแกต้องกลับมาแกไม่บินต่อไปเลยหรือว่ามันบินกันไม่ได้
อ่า เมียน่านไปฝั่งนู้นยังไม่มีนะอาจารย์
ยังไม่มี
ใช่ต้องบินกลับมาพักนี้ก่อน
อันเนี้ยก็น่าจะเป็นปัญหาระดับหนึ่งนะ
เออแต่ไปน่านเนี่ยไปทำอะไรนอกจากไปดูยาเสพติดไหม
นั่นสินะ
<laughs>
เนี่ยพอดูประเด็นต่างๆแล้วนะพี่เสกครับ
อืม ครับ
เราเห็นท่านนายกไปน่านไปดูเรื่องยาเสพติดวันที่ 28เนี่ยก็ไปดูเรื่องยาเสพติดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ชมพิธีจัด
อืม อ่า
อะไรนะจัดทำต้นเทียนพรรษานะพบปะผู้ค้าประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ต้นเทียนพรรษาอืม ครับ
แล้วก็วันที่ 29 ก็จากอุบลก็จะไปศรีสะเกษ
อืม
ก็จะไปตาม โครงการนะครับ ก่อสร้างแยกต่างระดับ คำน้ำแซบนะฮะ
อืม
จากนั้นก็ไปดูอุทกภัยนะครับยาเสพติดน้ำท่วม
อืม
น้ำแล้งในพื้นที่นะครับแล้วก็พบปะประชาชนฝึกซ้อม
อืม
ฟุตบอลกับเยาวชน30 ไปสุรินทร์
ครับ
ก็จะไปดูเรื่องน้ำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประชุมหารือแผนพัฒนาจังหวัดนะครับ
อืม คือในพื้นที่อีสานเนี่ยมีปัญหาเรื่องทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งคือพอท่วมก็ท่วมแบบเต็มที่เลยแต่พอแล้งก็แล้งจัด
อันนี้มีอยู่แล้ว ครับ ก็เป็นต้นเหตุหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกว่าปัญหาปากท้องเป็นที่มาสำคัญเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งท่านนายกให้ความสำคัญเยอะเนี่ยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับกรณียาเสพติด
อืม อืม ครับ อืม
แต่ผมคิดว่ามันมีประเด็นในรายละเอียดที่
ใช่ไหม
ผมคิดว่าท่านนายกต้องขยับมากกว่านี้
เออ
คือเท่าที่ผมดูกว้างๆเนี่ยอันนี้ อาจจะไม่เป็นธรรมกับคนที่จัดนะ
อืม อืม
มันเหมือนมันเป็นงานอีเวนท์ที่ถูกจัดไว้อะ
อ๋อ
ใจผมอยากเห็นท่านนายกเศรษฐาใกล้ชิดประชาชนมากขึ้น
อืมๆ
จะได้พูดประเด็นปัญหาบ้านๆเรื่องปากท้องเขาทุกวันนี้
อืม อืม
อะไรที่ทำให้เขาแย่
ครับ
ผมคิดว่าท่านนายกต้องให้ไปพูดคุยกับประชาชนแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
อืม อืม
ไปจัดรายการนายกพบประชาชนพร้อมประชาชนนั่นแหละ
เออใช่ๆนะ
แล้วสะท้อนกลับมา
อืม
ผมคิดว่าอันนี้จำเป็นเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ตัวชุดนโยบายและการทำงานของรัฐบาลเนี่ย มันใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นอันนี้ในความรู้สึกของผมก็คือยี่ห้อของไทยรักไทยหรือยี่ห้อเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นยี่ห้อที่คุณประสบความสำเร็จในการเชื่อมนโยบายเข้ากับรากหญ้า
อืม อืม ครับ
ณวันนี้ผมดูท่านเศรษฐาในภาพรวมๆ
อืม อืม
ท่านยังจับประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่อยู่
อืมอืม
ผมอยากให้ท่านลงไปใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่านี้อยากให้พูดง่ายคือนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและชุดนโยบายในรายละเอียดที่มันตอบโจทย์
อืม ครับ
ทั้งเรื่องเฉพาะหน้าทั้งเรื่องระยะกลางแล้วก็
อืม อืม
เรื่องในระยะยาวให้กับชาวบ้านให้ได้
อืม
และทุกวันนี้เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่
อืม
เพราะว่าถึงสุดท้ายแล้วถ้าเรามองไป3 ปีข้างหน้าในการเลือกตั้ง นี่ยังเป็นสมรภูมิหลักที่เพื่อไทยต้องเอาคะแนนมา
ครับ
ให้ได้
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณพวกเขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกไข่แดงต่างๆของจังหวัดเนี่ยพี่ส้มเขาเอาไปกินนะ
อืม ครับ อืม เออ
เยอะบัญชีรายชื่อเขาเอาไปกิน
เออใช่
ถูกไหมฮะ กรุงเทพเข้าไปกินหลายๆจังหวัดเข้าไปกิน
อืม อืม
อย่างเดียวที่รัฐบาลสามารถที่จะ ถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็คือคุณก็ต้องกลับไปหาฐานเสียงเดิมของคุณและขันน็อต ให้มันแน่นหนาซึ่งหลายคนก็บอกพูดอย่างนี้มันการเมืองมากเลยเปล่าการขันน็อตตอบสนองต่อ
ครับ อืม
พูดง่ายคือประชาชนในพื้นที่หมายความว่าอะไรแปลว่านโยบาย
ครับ อืม
และการบริหารจัดการนโยบายการทำงานของราชการทุกอย่างเนี่ยต้องทำอย่างเป็นระบบ
อืม
มากขึ้นเพื่อที่จะให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน
ครับสิ่งหนึ่งผมว่านายกลงพื้นที่ต่างจังหวัดแบบนี้น่าจะใช้โอกาส เดินสำรวจหรือทัวร์ตลาดนัดตลาดเช้านะ
เนี่ยแกก็มีไปแต่อยากให้แกไปเลยอ่ะไม่ต้องอยู่ในนี้ไม่ต้องอยู่แบบในหมายอ่ะ
นะ ไปแบบไม่ต้องบอกใครอ่ะ เนี่ย เออ
ไม่งั้นมันจัดตั้ง
ใช่
เราจะรู้สึกอย่างนั้น
ใช่
ผมมีความรู้สึกว่าไปเลยไปคุยกับประชาชนนั่งกินคงกินข้าวไป
อา
อะไรเนี่ยแหละ
เนี่ยแหละแล้วนายกจะได้ข้อมูลจริงเลย
ได้ข้อมูลจริงฮะไม่งั้นมันได้ข้อมูลที่โทษนะครับข้าราชการเขา
เออ อาเอามาเสิร์ฟอะ
รวบรวมให้เพราะว่ามันเขามีกรอบการทำงานของเขาอยู่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันมีเรื่องประเด็นบางเรื่องซึ่งตัวระบบราชการอาจจะมองละเลยมองข้ามไปไม่ได้บอกว่าข้าราชการไม่ถูก
อืม ใช่ อืม
แต่กำลังจะบอกว่ามันมีข้อมูลในหลายระดับที่ท่านนายกต้องไปให้ถึงโซฟาที่ผมเห็นเนี่ย
อืม เออ
มันยังเป็นระบบบนๆอยู่
เออใช่
มันยังไปไม่ถึงข้างล่าง
อืม
ท่านใส่ผ้าขาวม้าขี่มอไซค์แบบไปนอนกับชาวบ้านอย่างนั้นแหละโอเคผมว่าน่าสนุก
อืม เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือไปรอบนี้ก็ไปนอกจากไปดูเรื่องปัญหาปากท้องการแก้ปัญหาแล้วก็ยังไปดูเรื่องงาน
<laughs> นะ เนี่ย ยาเสพติดกับน้ำเนี่ยน้ำถ้าท่านไป
นะ
seriously หวังว่าได้อะไรกลับมา
อืม
เพราะท่านดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะถามว่าไปดูทำไมเยอะแยะใช่ไหมอ่ะอย่างวันนี้ท่านประกาศแล้ว
เออใช่ อืม
ไอ้ที่ถามไปเมืองนอกบ่อยๆเป็นไงสรุป5เดือนแรกได้เงินมาประมาณ 57,000 ล้านซึ่งเป็นการลงทุนเพิ่ม
อา อืม
จากการที่นี้เข้ามาอ่ะ
อืม
something to show ละ
อา
รอบนี้ก็เหมือนกันท่านลงไปดูเรื่องยาเสพติดอาจจะเป็นยาบ้า1เม็ดแล้ว
อืม
เดี๋ยวกัญชากลับเข้าเป็นบัญชียาเสพติด
ครับ
แต่เรื่องน้ำ
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่
อืม
อยากให้ท่านมีเขาเรียกว่าอะไรอะฮะ นโยบายที่มันออกมาเป็นรูปธรรมและนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ให้เราเห็นว่ามีแสงสว่างอะนะฮะปลายอุโมงค์อะไม่ใช่ปราบผุแบบโอ้โหกันไปเรื่อยๆแบบนี้
อืม ครับ อืม
เห็นใจชาวบ้าน
คือมีคนที่ทำงานด้านยาเสพติดให้ข้อมูลกับผม อันนี้เสริมนิดนึงแล้วกันว่า
ครับ
คือบางทีเนี่ยเขาอยากให้ดูเรื่องของการแก้ปัญหา การบำบัดด้วย คือที่ผ่านมาราชการจะเน้นเรื่องของการจับกุมเป็นหลัก
ใช่ครับ
อันนี้ก็ว่านไป แต่ว่า
ครับ
คนที่ จะต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดไม่ใช่น้อยนะอาจารย์ เยอะมาก
เยอะ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนก็มาจากคนที่รอการบำบัดนี่แหละ
โอ้โหแปลว่าระบบมันยัง
เออ
ไม่เติบโตมากพอที่จะรองรับคนเหล่านี้เข้าไปสู่การบำบัดเท่าที่ควร
ใช่ อืม ครับเพราะฉะนั้นคนที่เขาทำงานด้านยาเสพติดก็เลยแบบอยากให้ทั้งผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนให้ความสำคัญกับคนในชุมชน
กับเรื่องนี้
แล้วก็เอาเรื่องนี้เข้ามาแบบจริงจังเลย
นะ
มีอยู่ช่วงประมาณ 5-6 ปีที่แล้วมีอยู่รอบหนึ่งทำแบบจริงจังได้ผล
ครับ
กระบวนการบำบัดคนที่ติดยาเสพติดในชุมชนแล้วกลับให้เขากลับไปมีงานทำอันนี้
นะ ก็ยุคนั้นก็คุณสมศักดิ์ด้วยหรือเปล่าดูอยู่คุณสมศักดิ์คุณอนุทินทุกวันนี้ก็อยู่ในครม.ผมว่าประสานกันได้
เออใช่ อืม เออ อืม
นโยบายคงใกล้เคียงอ่ะคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันไปมากเท่าไหร่นัก
ครับ อืม
ครับ
เดี๋ยวรอดูนะฮะดูเรื่องที่เป็นประเด็นนิดนึงดีกว่าอาจารย์
ไหนฮะ
<laughs> มาแล้วตามคำ มาเขาเรียกตามนัด
ตามนัด
หลังจากที่บอกนะครับว่า เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องคุณหมอท่านหนึ่งหลังจากที่ไปพูดเรื่องถุงขนมล่าสุดวันนี้คุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความผู้รับมอบอำนาจจากคุณทักษิณไปเองเลย
ฮะ นะฮะซึ่งคุณทนายวิญญัติเนี่ยนะครับบอกทำไมต้องเป็นเงิน100
อืม
ล้าน
เออ
เรารู้สึก100 ล้านมันเยอะไปไหม
เออ
มันจะพิสูจน์ยังไงว่าเสียหายเป็นเงินเท่าไหร่
อืม
นะฮะ ท่านทนายวิญญัติเนี่ยนะครับบอกว่าการที่คุณหมอท่านหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์ทาง Facebook และ TikTok
ครับ
รวมถึงปราศัยบนเวที
อืม
ชุมชนสะพานชมัยมรุเชษฐ์
อืม
คำพูดเข้าข่ายนะครับความผิดตามฟ้องรวม5กรรมต่างวาระ
ครับ
ก็รวมไปเลย
อืม
นะฮะก็คือว่า ฟ้องร้องใน2ข้อหาเรียกค่าเสียหายนะครับกรรมละ20ล้านบาท
อืม ครับ
5กรรมก็100ล้านบาทนะโดยศาลรับฟ้องหมายเลขดำไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
นัดนะครับไต่สวนมูลฟ้องวันที่30กันยา
ครับ
นะฮะ
การฟ้องในลักษณะนี้นี่อันนี้น่ากลัวนะอาจารย์คือ ถ้าคนยังไม่เคยถูกฟ้องเนี่ยอันนี้จะความเข้าใจอีกแบบหนึ่งการฟ้องผ่านตำรวจจะอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือฟ้องศาลโดยตรง
ครับ ฟ้องตรงมันเร็ว
เร็ว
มันจะเร็วกว่านะครับ
อืม <chuckles> ยัง
ก็หลายคนบอกรุนแรงไปไหมในสังคมประชาธิปไตยมันควรจะต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์แต่เราต้องเข้าใจอย่างมันต้องวิพากษ์วิจารณ์
เออมีคนถาม อืม อืม
บนข้อมูล
อืม
นะครับบนเขาเรียกว่าอะไรทัศนคติหรือว่าบนเหตุและผล
อืม ครับ
ไอ้ประเภทมาแบบอยู่ดีๆมีถุงขนม 2,000 ล้านเนี่ยมีคนเขาบอกว่าอาจารย์รู้ป่าวว่าเงินล้านมันหนักเท่าไหร่
อืม เออ
แล้วรวมกันเป็นพันละหนึ่งเนี่ยมันเงินมันเท่าไหร่
1 กิโลอ่ะ 1 ล้าน 1 กิโล
แล้วคุณจะหอบใส่ถุงขนมไปแบบไหนอะใช่ไหม
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
คือเขาก็พูดให้ผมฟังขำๆมานะว่าแบบคนเรามันนึกอยากจะมโนอะไรขึ้นมาแล้วก็
อืม อืม อืม
ใส่ร้ายป้ายสีในทางการเมืองและที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเองเนี่ยก็ยุคนั้นก็พลาดไปเยอะ
อืมอืม
ปล่อยผ่าน
อืม
แล้วก็เป็นปัญหาแต่ยุคนี้คุณต้องเข้าใจว่าความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ครับ
มันเข้าไปอยู่ในโซเชียล
อืม
และมันไม่ใช่โซเชียลยุคก่อนทรัมป์อ่ะ
อืมอืมใช่
ถ้าโซเชียลยุคก่อนทรัมป์ก็คือว่าอัลกอริทึมมันก็คือมันก็จะต้องคือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เรียงลำดับมาก
ครับ
มันไม่ได้หลากหลายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมโทษขออภัยนะมันหลากหลายมากคือมันจะให้คุณเห็นหลายๆอย่าง
อืมอืม อืม
แต่พอมันเริ่มมี TikTok เข้ามา TikTok มันประสบความสำเร็จโดยการบอกว่ามันไล่ยิงอัลกอริทึมในสิ่งที่ถ้าคุณเสียเวลาไปนั่งดูปั๊บแปลว่าคุณชอบมันก็จะให้คุณดูแบบเดิม
เออใช่ อา อืม
แล้วในช่วงของการเลือกตั้งของทรัมป์นั่นคือยุคเปลี่ยนที่โซเชียลมีเดียมันถูกซื้อเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม ครับ
เพื่อที่จะ พูดง่ายคือแจกใบปลิวให้กับกลุ่มลูกค้าตัวเอง
อืม
แล้วมันสร้าง disinformation มันสร้าง
อืม
ข้อมูลที่มันผิด
ครับ
แล้วคนไม่เห็นอย่างอื่นไงฮะ
อืม
ก็เชื่อว่าเนี่ยแหละมันเป็น truth มันเป็นความเป็นจริง
อืม
แล้วเสียหายกันเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่านี่คือ ความจำเป็นแล้วนะในยุค ปัจจุบัน
อืม
ถ้าไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานหรือมันเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ ไม่สุจริตอ่ะ
ครับ
มันพาให้คนเข้าใจผิดทั้งๆที่ไม่ได้มีหลักฐานเนี่ยผมคิดว่าก็ดำเนินการฟ้องร้องบ้างเพื่อเป็นการปรามนะ
อืม อืม
ว่าแบบอย่าไปแนวนี้เลยมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้น
ครับ อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าคุณหมอเนี่ยไปเจอโครงการอะไร ที่มันไม่ชอบมาพากลต่างๆอย่างเงี้ย
นะ
โอเค นะฮะก็ออกมาเสนอออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้
ครับ อืม อืม อืม
อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าอยู่ดีๆไปยัดถุงขนมใส่มือเขา 2,000 ล้านเนี่ย อันนี้ผมก็ว่ามันก็โหดไปนิดนึง
จริงๆจริงๆไม่ได้เฉพาะคุณทักษิณนะแต่
โดนกันเยอะ
พาดพิงไปถึงกระบวนการยุติธรรมนะ
ใช่ฮะ
อืม
แล้วเขาแล้วไม่ใช่ว่าแค่คุณทักษิณโดนนะพี่เสก มันโดนกันทุกฝ่ายแหละแล้วมันโดนกันหนัก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมแล้วมันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่
อืม
นะครับวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หรือไปเจอหลักฐานเด็ด
อืมอืม
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
นั้นได้เลยเต็มที่
ครับผม
ฮะ เรื่องของงบประมาณเมื่อวานมีการประชุมกรรมาธิการงบ
นี่อาจารย์วีระไปแผลงฤทธิ์แล้ว
68 เออ
นะบารมี
เออ
นะ
แล้วกลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีเรื่องของงบดิจิตอล
ฮะ
ถูกแขวน
โอ้โหขนาดคุณจุลพันธ์นั่งอยู่ยังบอกว่า
เออนั่งหัวโต๊ะสั่งแขวนเองอ่ะ
บอกตัวเองเห็นด้วย
<chuckles>
<laughs> เนี่ยโดนกระทรวงการคลังเล่นอะไรหรือเปล่าทำไมเจ้าหน้าที่ทำเอกสารมาแค่แผ่นเดียว
เออนะ
โดยให้เหตุผลว่ายังไม่มีเจ้าภาพอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่เราเห็นข่าวเนี่ย
น่าสงสัยนะอาจารย์นะ อืม อืม
ก็คือมันมีการพูดคุยของคณะกรรมการใช่ไหม
อืม
Digital Wallet เนี่ยอย่างต่อเนื่องและเราก็จะเห็นความคืบหน้า
อืม
ของมันมาเรื่อยๆผมแปลกใจว่าทำไมไม่สรุป
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไอสิ่งที่มันมีการพูดคุยกันเป็นหลักการและเหตุผลถูกไหมครับ
ครับ
ตอนที่ท่านนายกผมจำได้เลยมีหมอมิ้งหมอมาเปิดด้วย
อืม อืม
ที่เปิดนโยบายเรื่อง Digital Wallet เนี่ย
ครับ
ก็มีนะครับ
อืม
เรื่องความคุ้มทุนก็คือเขาจะเล่าเลยประเทศไทยอยู่ในสภาวะแบบไหน
อืม อืม
GDP หมายถึงอะไรแต่ละ GDP แต่ละตัวของเรา
อืม
มีปัญหาตรงไหนและ Digital Wallet เมื่อยิงเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
มันก็มีการคำนวณในทางเศรษฐกิจออกมาเลยว่า
อืม
มันจะไปช่วย ABCD ตรงไหน
ครับ
ผมแปลกใจว่าพอมามันเป็นเอกสารที่ยื่นกันทำงบประมาณแล้วกลับไม่ให้
<chuckles>
โดนวางยาเหรอ
อืมเมื่อวานก็มีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
แม่
คุณจุลพันธ์เป็นคนผลักดันแต่ทำไมอยู่ๆสั่งแขวนก็เลยมาทราบที่มาที่ไปอ๋อ
ก็ แกบอกแกยังรับไม่ได้เลยและแกก็สงสัยว่าทำไมมีข้อมูลเท่านี้ทั้งที่
เออ
มันก็มีการพูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ถูกไหมฮะแต่เรื่องเจ้าภาพอันนี้สำคัญเพราะว่า
อืมอืม
ผมว่ามันต้องคุยกันในรายละเอียดอะ
ครับ
แต่เจ้าภาพเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าภาพหลักมันก็ต้องเป็นกระทรวงการคลัง
อืม
แต่เนื่องจากเจ้าภาพมันไม่ชัดเนี่ยเพราะว่ามันต้องไปขอความร่วมมือหลายหน่วยงาน
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารพาณิชย์
อืม อืม
ธนาคารของรัฐหน่วยงานต่างๆที่จะไปตรวจสอบใช่ไหมอย่างธนาคารพาณิชย์คือเงินเดือนเกินเป้า
ครับ อาใช่
ใช่ไหมหรือว่ามีเงินฝากไว้ก่อน 31มีนาเท่านั้นเท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งต้องไปตรวจสอบในเรื่องที่อื่น
เกินไหมอืม อืม อืม
ที่มันจะต้องวิ่งเขาบอกว่าKYC ในยุคของ Digital Wallet เนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน
ครับ
กว่าจะได้รับผลตอบกลับมาแล้วถึงจะใช้ได้เพราะ
อืม
มันเป็นการประสานงานสำคัญ
ครับ
ประการประสานงานหลักมันต้องไป
อืม
DE ด้วยไปนู่นไปนี่ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าก็ไม่เป็นไรเอาเข้ามาคราวหน้า
ครับ อืม
นะฮะแต่ผมมีความรู้สึกว่าคุณจุลพันธ์ ใจเย็นกับคนที่ท่านทำงานอยู่ในกระทรวงการคลังด้วยไม่ได้แล้ว นะฮะ
<laughs> ใช่
ผมว่าต้อง <coughs> ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆอยู่กับคุณสิริกัญญาผมคิดว่ามาจากไหนล่ะ
เออ อืม
มันก็คงมาจากในนั้นแหละซึ่งไม่ใช่ปัญหานะครับราชการเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแหล่งข่าวให้ข้อมูลอะไรต่างๆได้ถ้ามันไม่ใช่ความลับอะไร
เออ ครับ อืม อืม
นะฮะแต่งานของท่านหน้าที่ของท่านท่านก็ต้องทำตาม
อืม
ผู้ที่กำหนดนโยบายนี้ปฏิเสธไม่ได้
อืม
นะครับแม้ใจจะไม่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่
<chuckles> ครับ
คุณก็มีหน้าที่แต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าไหนรัน เศรษฐมิติออกมาซิว่าผลเป็นยังไงถ้าท่านรันแล้วแบบมันไม่ได้อะ
อืม อืม
แต่เขาบังคับให้คุณว่าได้อย่างเงี้ยคุณจะสู้ก็สู้ไป
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าถ้ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำคุณก็ต้องเดินหน้าอย่าวางยากันแบบนี้เลย
อืม อืม
มันจะกลายเป็นเหมือนรถไฟความเร็วสูงจำได้ไหมฮะนั่นก็โดนกระดาษแผ่นเดียวเหมือนกัน
อา เออ
เป็นลักษณะแบบนี้
อืม
นะฮะแล้วสรุปโครงการก็ไม่ได้ทำทั้งที่บอกว่าโอ้มีปัญหาก็ช่วยกันขยับหน่อย
อืม อืม
นะครับ คนที่จริงๆโดดเด่นมากนะก็เมื่อวานก็คือจันวีระเนี่ยแหละ
อา
นะฮะโอ้โหยิงเป็นชุดนี่แกผมยังสงสัยอยู่เลยว่าโอ้โหคนอย่างอาจารย์วีระมีเวลาเหรอ
นะ อืม
2 เดือนนะ
อืม
ต้องสละเวลาไปเนี่ยแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่แกต้องจัดรายการวิทยุซึ่งผมติดงอมแงมเนี่ยนะ
ครับ อืมอืม
กลายเป็นว่าแกยอมนะครับแกยอมที่จะสละเวลาเข้าไปผมคิดว่าแกคงอยากไปรู้ด้วยแหละ
อืม อืมต้องชมอาจารย์นะ
นะฮะว่ากระบวนการเป็นยังไงแล้วผมดีใจนะ
อืม
เห็นกูรูในลักษณะแบบนี้ยอมเสียสละเวลาเสียสละรายได้
ใช่ อืม
เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยแบบนี้
ครับ
ก็ต้องชื่นชมพรรคก้าวไกลด้วย
อืม
ที่ในโควต้าตัวเองเอาคนนอกเข้ามาผมก็อยากเห็นพรรคอื่นเนี่ย
อืม นะ
เริ่มมีลักษณะแบบนี้บ้างครับผม
ใช้แบบนี้แหละ อืมเพราะว่าอย่างน้อยๆคือก็ทำให้ประเทศพัฒนาขึ้นน่ะแหละเอาง่ายๆเรื่องของรัฐวิสาหกิจเบิกจ่ายงบลงทุน
ใช่ครับ นะ ทีนี้มาหนักมาแรงเลยเพราะว่าคุณเผ่าภูมิเข้ามาดูเนี่ยคุณเผ่าภูมิพุชเลย
โอ้โฮ ครับ
ว่าตัวรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันมีเงินติดค้างท่อมหาศาล
อืม อ๋อ
ที่บางส่วนหนึ่งที่เศรษฐกิจมันเดินไม่ได้เนี่ยก็คือความช้าใช่ไหมครับของไอ้ตัวการเบิกจ่ายงบไปใช้ไอ้ตัวนี้สำคัญยังไงเพราะมันนำไปสู่การจ้างงานการจ้างโครงการการจัดซื้อ
ครับ อืม เออ ครับ
จัดจ้างนะครับการขยายศักยภาพของการให้บริการที่ประชาชนอาจจะได้ประโยชน์
อืม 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 ครับ
จากรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่จะต้องลงไปนะครับ
125%เลยนะอาจารย์
บอกลงไปแล้วนะครับ
อืม
1.3 แสนล้านบาทคิดเป็น 125% แล้วก็เร่งรัดติดตามนะครับส่วนที่เขาบอกวินเลย
อืม อืม
นะฮะเบิกจ่ายไปเยอะและเร็วที่สุดก็คือถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อา
แล้วก็จะมีรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราช
ครับ
ที่มันค้างมาโอ้โหกี่ปีแล้วพี่10
อืม
ปีแล้วยังไม่ไปไหนเลย
เออใช่
ก็รีบ ดำเนินการครับควักเงินมาใช้มันก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะ
อืม
อัดฉีดเม็ดเงินนะครับเข้าสู่ตัวระบบเศรษฐกิจได้เร็วขึ้น
อืม หลายคน
รัฐเองก็จะมีรายได้จากรัฐวิสาหกิจ
อืม
เข้ามาในกระเป๋าด้วยนั่นก็หมายถึงโอกาสที่
อืม
รายได้นะครับของรัฐก็จะเติบโตขึ้นการขาดดุลงบประมาณต่างๆและรวมไปถึง
ครับ
GDP มันก็อาจจะขยับเพิ่มขึ้นได้
ถ้าฟังแบบนี้เหมือนกับว่าหลายรัฐวิสาหกิจยังไม่เต้าไม่ทำงานไม่ตรงตามเป้าที่กำหนดไหม
มี ยัง ไม่ตรงตามเป้า อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ
อืม อืม
ถ้ารื้อได้อยากให้เรารื้อวิธีการบริหารจัดการรัฐวิสาหกิจ
อืมอืม
การจัดการรัฐวิสาหกิจของเราเนี่ยเป็นการแต่งตั้งเข้าไป
อืม
พี่พิเศษ
ครับเออใช่
และส่วนใหญ่ก็เอาคนไม่ได้มีความรู้อะไรอะนะเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นมันเหมือนเป็นการ
อืมนั่นแหละ อืม อืม
เป็นพื้นที่ไว้ต่างตอบแทนแล้วมันก็จะมี
อา
รัฐวิสาหกิจที่เป็นข้าราชการของเขาอะนะฮะที่เป็นคนขยับงานของเขาไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
แต่บอร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจ
อืม
ถูกไหมครับ ตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าการบริหารสถาบันที่ไม่เป็นเจ้าของไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ครับ เออ
ไม่มีใครรู้สึกว่าฉันมีหน้าที่ที่จะต้อง
อืม
ผลักมันไปข้างหน้า
อืม
ฉันก็นั่งของฉันชิวๆไปแบบนี้รับเบี้ยไปสิประมาณนี้ต้องเปลี่ยน
อืม ครับ
อันนี้ให้ย้อนกลับไปดูนะครับโมเดลของ
อืม อืม
สิงคโปร์
อืม
นะครับการทำกองทุนความมั่งคั่งแห่งรัฐส่วนหนึ่งก็คือการไขน็อต
อืม
ไอ้พวกรัฐวิสาหกิจต่างๆของรัฐเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในกรอบการบริหารใหม่ที่
อืม อืม
มันมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คือสนุกมากที่สิงคโปร์เนี่ยยังมีคนศึกษายังไม่รายละเอียดมากก็คือว่า
อา
กองทุนความมั่งคั่งส่วนหนึ่งเงินมันมาจากเงินทุนสำรอง
ครับ
ก็คือรายได้จากการส่งออกและได้ดอลลาร์เข้ามาและรัฐก็เก็บไว้นอนเก็บตะไคร้ใต้ลิ้นชักไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์เข้าไปลงทุน
อืม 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 อืม
ทีนี้การลงทุนเขาก็ต้องตั้งหน่วยงานขึ้นมา มันก็จะมีทั้ง
อืม
GLC มีเทมาเซก
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นบอร์ดเข้าไปบริหาร แล้วก็จะเข้าไป
อืม
take ธุรกิจ
อืม
สนามบิน ชางงีไปดูสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปซื้อนู่นนี่เต็มไปหมดเลย
อืม อา
ที่เป็นรัฐวิสาหกิจเดิมเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเอาวิธีการบริหารแบบเอกชนใส่เข้าไป
อืม
คือจ้างคนที่เก่งที่สุดอะ
อืม
เข้ามาบริหารและให้บริหารแบบเอกชนเลย
อืม
ว่าอยู่ต้องมีเป้าหมายนะ
อืม
ว่าอยู่ต้องทำกำไรตรงนั้นตรงนี้ให้ได้ต้องมีการ report กลับมา
ครับ
รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงไม่ได้ แต่รัฐบาลสามารถให้เป้าหมาย
อืม อืม
ในเชิงนโยบายได้ว่าอยากได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใน ABCD
อา
แล้วบอร์ดเนี่ยต้องรับเอาไปบริหารจัดการ
อืม
และของเขาก็ทำเป็น2ปีก
อืม
ใช่ไหมปีกแรกก็คือไปลงทุนในเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมในอนาคตนอกประเทศเลย
ครับ
เพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีเอาองค์ความรู้เอาเงินเนี่ยกลับเข้ามาในประเทศ
อืม
กับเทมาเซกคือเน้นโครงสร้างภายในแล้วก็อาจจะเป็นระดับภูมิภาค
ครับ
เพื่อที่จะให้เขาเรียกว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มัน overspill คือ
อืม
สิงคโปร์เก่ง แต่ตลาดมันเล็กนี่ก็ต้องไปซื้อธุรกิจของคนอื่นมาทำเพื่อทำให้ตัวเองนั้น
อืม อืม อืม
ใหญ่กว่าความเป็นจริง
อืม
เพราะมันมีศักยภาพที่ทำได้
ครับ
และพวกนี้แหละครับมันดึงเม็ดเงินเข้ามา
อืม
มันสร้างงานสร้าง talent สร้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการ
อืม
รัฐวิสาหกิจ เปลี่ยนแปลงไปเลย
ครับ
ว่ามันจะต้องถูกบริหารจัดการแบบเอกชน
อืม
สิงคโปร์แอร์ไลน์เมื่อก่อนแบบบ้านเราเลยฮะเป็นรัฐวิสาหกิจ
อาอืม
เจ๊ง
อืม
ตอนหลังเทมาเซกก็ต้องไปซื้อและบริหารแบบเอกชนเลย
อืม
เราลองเปรียบเทียบกันดูนะครับในคลาสหนึ่งผมเคยเอาผู้บริหารสิงคโปร์แอร์ไลน์มาวาง
อืมๆ ครับ
เอาผู้บริหารการบินไทยมาวาง
อืม
เด็กขำอ่ะ เห็นของเราแล้วขำอ่ะ
<chuckles>
ของเขานี่คือคนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบินและถ้าไป search ชื่อดูคุณจะรู้เลยระดับโลกอะพวกเนี้ย
อืม อืม อืมอืม
นี่เหรอใครก็ไม่รู้
<chuckles>
ใช่ไหม มันก็เลยเป็นปัญหา
ครับ
นะครับผมคิดว่าบ้านเราเนี่ยอยากที่จะไปไขน็อตไอ้ตัวรัฐวิสาหกิจปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการและรัฐต้องมองการบริหารรัฐวิสาหกิจให้มันเป็นเอกชน
อืม อืม ครับ
ไม่ใช่หวังกำไรนะฮะแต่มันหมายถึงหวังประสิทธิภาพเพื่ออนาคต
อืม ครับ
ของบ้านของเราเนี่ยให้ได้
ครับบ้านเรามีโอกาสจะเกิดแบบนี้ไหมอาจารย์
ผมว่าทำได้คนเก่งเยอะพิเศษแต่ประเด็นก็คือว่าดูสิมันมีใครไม่รู้ไปนั่งเต็มไปหมดอ่ะผมเห็นบางนายพลไปนั่งการไฟฟ้าไปนั่งการประปาอะไรเงี้ย
เออ <laughs>
เพื่ออะไรเหรอพี่เคยทำเหรอไฟฟ้าประปาเนี่ยใช่ไหมมันแต่มันมีคนเรียนร่ำเรียนจบด้านนี้มามีศักยภาพมีแต่ว่าเขาเข้าไม่ได้
อืม <chuckles> เออ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนรูปแบบซะ
ครับ
นะครับยกเลิกการแต่งตั้ง
อืม
นะแล้วก็เอาเขาเรียกว่ามาแข่งกันเลยเอาคนที่เก่งที่สุดมาสมัครแล้วคุณก็เลือกดูว่า
อืม อืม
คุณจะเอาใครมานั่งบริหารมีสัญญามี
อืม
เป้าหมายชัดเจนมี KPI ทำไม่ดีออก
ครับ
แค่นั้นเอง
ถ้าพูดแบบนี้ก็ยังเหมือนกับว่าบ้านเราก็ยังระบบการเมืองเข้ามีส่วนสำคัญอยู่
ก็ ระบบมันเป็นแบบนี้ไม่ยอมเปลี่ยนไง
อืม
ถามว่าบรรดาท่านคนดีทั้งหลายอยู่มา9ปี10ปีเนี่ยพวกท่านก็เป็นคนวิพากษ์วิจารณ์สิ่งเหล่านี้
เออ
วิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่นักการเมืองทำแต่ท่านอยู่ในอำนาจเกือบทศวรรษเนี่ย
อืม อืมสุดท้ายเป็นไง
ท่านก็ไม่ทำท่านก็ใช้ระบบนี้เพื่อประโยชน์ตัวเองใช่หรือไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องด่าครับ
อ๋อ <laughs>
ทุกฝ่ายแล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า รัฐบาลณวันนี้เป็นประชาธิปไตยจะเห็นปัญหาตัวนี้
ครับ
และขอให้นำไปสู่เอาโมเดลมาศึกษาดูซิตั้งกรรมาธิการอะไรสักอย่างก็ได้นะครับในยุคของพลเอกประยุทธ์มีความพยายามอยู่
อืม
เอาคุณบรรยงเอาท่านอาจารย์ประสานมีคุณวีระไทยหลายท่านเลยเข้าไป
อาใช่ๆ อืม
เขานำเสนอแต่พลเอกประยุทธ์ ไม่เอาเขาก็เลยลาออกยกบอร์ดและสิ่งนั้นมันก็เลยไม่เกิด
อืม อืม
ลองซิว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาได้ไหม
อืม
ลองเอาปัดฝุ่นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการบริหารรัฐวิสาหกิจรูปแบบใหม่แบบมีเจ้าของเนี่ย
อา
เอาเข้ามาดูซิว่ามันจะทำแล้วก็จะขยายกิจการจะขยายศักยภาพในการทำงานเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับอะ